โปรแกรม DIST OFFSET นะคะก็คือโปรแกรมการหาค่าระยะราบนะคะ แต่เรานะคะไม่สามารถทำการรังวัดนะคะ ไปณจุดนั้นได้โดยตรงค่ะ Put R O L นะคะเขาจะให้เรานะคะใส่ตำแหน่งการวางของเป้านะคะ ว่าเรานะคะได้นำเป้านะคะ มาวางในตำแหน่งด้านซ้ายหรือด้านขวาของวัตถุนั่นเองค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะใส่กันที่ศูนย์นะคะ เพราะเรานะคะได้นำเป้าปริซึมนะคะ มาวางในตำแหน่งก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะเดนสาธิตการใช้งานโปรแกรม DIST OFFSET ค่ะ โปรแกรมการหาค่าระยะราบนะคะ แต่เรานะคะไม่สามารถทำการรังวัดนะคะ ไปณจุดนั้นได้โดยตรงค่ะ ค่ะและสำหรับกล้องที่นำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็คือกล้อง Total Station ยี่ห้อ GOWIN รุ่น TKS สองศูนย์สอง เอ็น ค่ะสำหรับขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรม Offset นะคะ ให้เราค่ะกดเข้าที่ปุ่มวัดระยะค่ะ จากนั้นนะคะให้กดเปลี่ยนหน้าเพจค่ะ ไปยังหน้าที่สองค่ะ แล้วเลือกเข้าที่ Offset เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะเมื่อกดเข้ามานะคะ โปรแกรม Offset นะคะ เขาจะมีให้เราเลือกใช้งานนะคะ ทั้งหมด สี่ รูปแบบนะคะ และคลิปวันนี้นะคะ เราจะสาธิตกันที่ DIST OFFSET ค่ะ ให้เรากดเข้าที่ เอฟ สอง ค่ะ ค่ะสำหรับโปรแกรม DIST OFFSET นะคะ ก็คือโปรแกรมการหาค่าระยะราบนะคะ แต่เรานะคะไม่สามารถทำการรังวัดนะคะ ไปณจุดนั้นได้โดยตรงค่ะ เราจะทำการรังวัดนะคะ ไปยังเป้าปริซึมนะคะ ที่นำมาวางในตำแหน่งด้านหน้านะคะ ด้านซ้ายด้านขวาหรือว่าด้านหลังของวัตถุแทนนั่นเองค่ะ ค่ะเมื่อมาถึงขั้นตอนนี้นะคะ Input R O L นะคะ เขาจะให้เรานะคะใส่ตำแหน่งการวางของเป้านะคะ ว่าเรานะคะได้นำเป้านะคะ มาวางในตำแหน่งด้านซ้ายหรือด้านขวาของวัตถุนั่นเองค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะใส่กันที่ศูนย์นะคะ เพราะเรานะคะได้นำเป้าปริซึมนะคะ มาวางในตำแหน่งด้านหน้าของวัตถุค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ Input Forward เอช ดี นะคะ เขาจะให้เรานะคะใส่เป็นค่าระยะห่างระหว่างเป้าปริซึมกับวัตถุนั่นเองค่ะ คลิปนี้นะคะเราได้ทำการวัดมาแล้วนะคะ เราจะใส่กันอยู่ที่ หนึ่ง เมตรค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะและให้เรานะคะเล็งตัวกล้องค่ะไปยังเป้าปริซึมค่ะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบหนึ่งค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าระยะร นะคะ จากจุดตั้งกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมมาให้เราก่อนนะคะ จะอยู่ที่ สาม เมตรนะคะ สิบเก้า เซนหนึ่งมิลค่ะ ส่วนค่า เอช ดี ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าระยะนะคะ จากจุดตั้งกล้องนะคะ ไปยังวัตถุของเรานั่นเองค่ะ ค่ะและนั่นก็เป็นขั้นตอนการใช้งานโปรแกรม DIST OFFSET นะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจตัวที่หนึ่งสาธิตไปนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้ค่ะที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน นะคะ จะตั้งอยู่ที่ซอยขจรสุขตำบลแพรกษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ หากไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ